สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับลาวสตาร์เนาะแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 30 นะครับเดือนมกราคม 2567 นะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ลาวสตาร์นั้นหลุดนะครับมาแค่ลาวสตาร์ VIP เนาะสายรูดสายเจาะนี้เด้งๆเลยในรอบดึกนะครับ แต่ว่าลาวสตาร์นี่ก็เฉียดแค่แต้มเดียวนะครับพี่ๆเนาะ เฉียดแค่แต้มเดียวเองนะครับน่าเสียดายนะครับ ลาวสตาร์ผมให้3กับ7รูด3ไปนะครับพี่ๆผลที่ออก028กับ08เนาะ028กับ08เนี่ยพี่ๆดูดิผมเน้น38นะครับเน้น38ออก28นะครับแต้มเดียวเองนะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับ รอบนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนในลาวสตาร์ VIP ให้0กับ4นะครับผลที่ออก44207นะครับใครรูดที่0นะครับ ใครรูดที่0เนี่ยเข้าไปที่07นะครับสายเจาะเราไม่มีเนาะเราเน้น08แต่ก็ออก0 07นะครับ แนวทางบางครั้งเขาชอบออกสลับกันนะครับเนาะเนี่ยผมเน้นลาวสตาร์ VIP 08นะแต่เขาออกลาวสตาร์นะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดใครเอา4ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่42ตรงๆเน้นๆนะครับพี่ๆเนาะก็ถือว่าเด้งบนเด้งล่างเนาะถ้าเกิดใครรูดก็มา07นะครับแต่ถ้าเกิดใคร เจาะเนาะก็เข้าไปที่42ตรงๆนะครับ เท่าที่ผมสังเกตที่ผมเคยพูด นะครับไว้ในคลิปไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้หรือวันไหนนะครับเนาะที่ผมบอกว่าถ้าเกิดลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ออกตัวไหนนะครับเขาชอบดึงลงมาลาวสตาร์ VIP ด้วยเหมือนเนี่ย028นะครับกับ08เนี่ย นะครับพี่ๆ0เนาะก็ลงมาแล้วก็2นี่ก็ลงมานี่ครับ อันนี้รู้สึกจะมาบ่อยนะครับเป็นแบบนี้จะมาบ่อยเนาะพี่ๆลองสังเกตดูนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนาะนี่เลยลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดลาวสตาร์ออกผลไหนเนาะถ้าเกิดใครจะตามในรอบ VIP เนาะลองสังเกตดูนะครับว่า แนวทางผมที่ให้ไปเนาะถ้าเกิดมีในลาวสตาร์หรือเปล่านะครับถ้ามีแล้วก็อาจจะเปอร์เซ็นต์ที่ของเราจะมานะครับก็สูงนะครับพี่ๆเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะครับพี่เนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับนะครับลาวสตาร์วันนี้ ได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับพี่ๆได้ตัวเด่นเหมือนเดิมก็คือเด่นไปที่เลข7แล้วก็เลข3นะครับสายรูด ให้ไปที่เลข3นะครับผม30 32 38นะครับ70 72 78 3ตัวนะครับ3ตัว730นะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP ผมได้เด่นนะครับก็คือ เลข1แล้วก็เลข7นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข7นะครับผม72 74 73นะครับ10 12 14นะครับผม3ตัวนะครับ172นะครับ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ คลิปนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆทั้งลาวสตาร์แล้วก็ VIP นะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคเนาะก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ